เรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ ชายชราผู้หนึ่ง มีฐานะยากจน สมบัติทั้งหมดที่เขามี ก็คือบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง กับแม่ห่านอีกหนึ่งตัวเท่านั้น แม่ห่านจะออกไข่วันละฟอง เพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง แม่ห่านนึกสงสาร จึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชรา ชายชราดีใจมาก รีบนำไข่ทองคำไปขาย ได้เงินมามากมาย และทำให้ฐานะดีขึ้น แต่ชายชรายังไม่พอใจ เกิดความโลภ อยากจะได้ไข่ทองคำหลายๆใบ ชายชราคิดว่าในท้องห่านต้องมีไข่ทองคำเหลืออยู่อีกมากเป็นแน่ วันหนึ่ง เขาจึงแอบย่องเข้าไปในเล้าห่าน แล้วเอามีดที่เตรียมไว้ผ่าท้องห่านทันที แต่อนิจจา นอกจากจะไม่พบไข่ทองคำเลยสักใบในท้องห่านแล้ว แม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีก นับแต่นั้นมา ชายชราผู้โลภมาก ไม่มีทั้งห่าน หรือแม้แต่ไข่ห่านสักใบไปขายอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย เรื่องราชสีห์เฒ่า ราชสีห์ชราตัวหนึ่ง เมื่อครั้งที่ยังหนุ่ม มันเคยเป็นที่ยำเกรงของสัตว์ทุกตัวในป่า แต่มาวันนี้เมื่อแก่ตัวไร้เรี่ยวแรง มันได้แต่นอนอยู่ในถ้ำรอความตายไปวันๆ เจ้าป่าที่ไร้เรี่ยวแรง ก็ไม่ต่างจากสุนัขธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง นี่คือคำเยาะเย้ยถากถางที่มันได้ยิน ทำให้มันอยากจะพิสูจน์ตัวเอง อีกครั้งว่าในวัยชรานี้ มันยังคงมีบารมีพอ ที่จะให้สัตว์อื่นเกรงกลัวอยู่ คิดแล้วมันจึงเดินออกจากถ้ำ มันเห็นลาสองตัว แม่ลูกกำลังยืนเล็มหญ้า อยู่หน้าปากถ้ำ แม้แม่ลาจะมองเห็นราชสีห์ แต่กลับไม่ให้ความสนใจ ยังคงก้มหน้า เล็มหญ้าต่อไป ราชสีห์เฒ่ารู้สึกโกรธ จึงเดินวางท่าเป็นเจ้าป่า เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งส่งเสียงคำราม เพื่อข่มขู่ให้ลาทั้งสองกลัว ทันใดนั้นเอง ราชสีห์ชราก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อลูกลาที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆแม่ กระโดดเตะเข้าที่สะโพกของมัน อย่างเต็มแรง ที่ทำให้มันโมโหสุดขีด แต่ราชสีห์เฒ่า ก็ไม่มีแรงพอ จะทำอะไรโต้ตอบลูกลา สิ่งเดียวที่มันทำได้ คือค่อยๆเดินลากสังขาร ที่บอบช้ำกลับเข้าถ้ำ โดยเร็วเท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ยามสิ้นไร้ซึ่งอำนาจ ชื่อเสียงก็ไม่อาจขู่ใคร ให้เกรงกลัว